น้องๆเคยสงสัยกันไหมว่าตู้จำหน่ายสินค้าพอหยอดครบแล้ว คีบไปจนกว่าจะได้หรือคีบทีเดียวแล้วขึ้นมาเลยแล้วได้แล้วก็จบเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันเลยดีกว่าว่าจำหน่ายสินค้าเป็นยังไงนะทุกคนเราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะที่ร้านอมยิ้มตลาดเวิลด์มาร์เก็ตพี่ชาร์ปเล่นตู้นี้เลย ตู้จำหน่ายสินค้าในราคา400 บาท ตู้นี้รู้สึกว่าจะเป็นตู้ที่แพงที่สุดในร้านแล้วนะนี่ก็350นะลองลงมาตัวนั้นก็100นะที่เราเล่นตู้ล่างกันเราลองหยอดกันเลยดีกว่าว่าเราหยอดครบ400เนี่ยมันจะมาเลยไหมในทีเดียวหรือว่าเราต้องคีบจนกว่ามันจะได้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าป่ะพี่ชาก็เอามาแล้วนะ400 บาทเรามาหยอดกันเลย มา หยอดกันรัวๆ หมดแล้ว หยอดหมดแล้วเรามาดูผลหน้าจอเลยดีกว่า เราหยอดครบหมดแล้วนะ400 บาท ถ้วนเลย นี่หน้าจอร่างกายเปลี่ยนไปเลยนะ ยังอ่านไม่ออกนะทุกคนแต่เรามาคีบกันเลยดีกว่าไม่ต้องคุยอ่ะคีบเลย เราดูว่าทีแรกอ่ะมันจะได้เลยไหม จัดไป เฮ้ย ก็ได้แล้วนะ แต่มันติดอ่ะ
เอ๊
เอ๊
เอ๊ยังไงนะ
ยังไงนะ
<laughs>
ลองดูว่ามันจะยังเล่นได้อยู่ไหมถ้าเราไม่หยอดนะ อุ้ยยังเล่นได้อยู่นะแต่คุยไม่ได้หวานเจี๊ยบเลยโอเคเรามาเล่นนะเวลาจะหมด อึ๊บ ยังคีบไม่ได้ เอ้ายังได้อยู่ มันก็ยังคุยไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะ ยังเล่นได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวลองมาคีบหัวเต็มๆเลย ฮึบ ฮึบ เอ้ย มันยังได้อยู่หรือเปล่าลองดู ฮึบ เฮ้ย มันยังได้อยู่ เราลองมาคีบตัวนี้บ้าง ตัวในจะได้หรือเปล่าเอ้ยตัวกลางดีกว่าอาจจะง่ายกว่า เอาตัวนี้ออกมาก่อน ฮึบ ฮึบ เฮ้ย หลุดนะทุกคน ยังได้อีกไหม เฮ้ย ก็ยังได้นะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว อะไรวะเนี่ย
สอนสอง
เอ้ายังได้อยู่
ได้อีก
ยังได้อีกอ่ะโอ้โห เฮ้ยบาดแยบเลย ปึ๊บ ฮึบ ยังไม่มา เฮ้ย ก็ยังได้อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาคลิปหางบ้างหางหาง ฮึบ ฮึบ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ปล่อยด้วยอ่ะทุกคน
สามตัว
อะไรอ่ะ สามตัวอุ้ย แล้วมันจะเอาออกยังไงวะเนี่ย พนักงานก็ไม่มีด้วย ที่นี่เป็น AI ไง ไม่มีคนนะทุกคน เฮ้ย โอ้ย โอ้ย จะเล่นยังไงวะเนี่ย
จะตกไหมจะตกไหม
จะตกไหมเอ้ย ออกมาได้แล้ว ตัวในตัวใน เอ๊บ ฮึบ เอ้
เฮ้ย
ยขยับขยับ
ขยับมาแล้วโอ้ยชน
เฮ้ย หวานหวานหวานเลย เฮ้ย เอาขาออกทีนิด
ค่อยๆค่อยๆ
อ้าวมาแล้ว มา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  เฮ้ย โอ้ยัง
เฮ้ย เฮ้ยอย่าชนอย่าชนเลย
ยังได้อยู่ยังได้อีกยังได้อีก ไป ยังไม่มา
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ ศูนย์
อ้าว หมดแล้วเหรอ
อ้าวครบแล้วเหรอ
อ้าว มันหมดแล้วอ่ะทุกคนหมดแล้ว
หมดแล้ว ถึงเหรอ
ยังไงทุกคน